สวัสดีครับวันนี้ Guรีวิวมาอีกแล้วนะครับวันนี้จะมาทำกับข้าวง่ายๆนะครับกินกันนะครับคนละจานนะครับ ไม่ต้องอะไรเยอะนะครับวันนี้ก็คือวันนี้ผมจะมาทำผัดซีอิ้วเส้นใหญ่นะครับโอ้โห ตอนนี้ก็เอาน้ำมันใส่กระทะก่อนเลยนะครับเครื่องปรุงมีไม่มากนะครับไม่ได้เยอะอะไรไม่ได้สับสนอะไรเลยนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเราก็จะเอากระเทียมนะครับ กระเทียมลงไปคั่วๆให้มันหอมก่อนนะครับ นี่ อย่าให้กระเทียมไหม้นะครับให้มันกลิ่นหอมๆนะครับ แล้วก็มีไข่มีหมูนะครับ ใช่ครับใช่ครับ บอกแม่เตี๋ย โอเคนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับผมไปหยิบไข่ไก่มาเลยหายตัวไปแป๊บหนึ่งนะครับเมื่อกี้ ลืมนะครับก็คั่วครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะใส่ คะน้าลงไปนะคะน้าเป็นอะไรที่สุกยากหน่อยนะ ผัดก่อนให้กระเทียมหอมก่อนนะกระเทียมหอมยัง กระเทียมหอมแล้วนะก็ตามด้วยหมูก่อนหมูก็สุกยากอ่ะ หมูลงไปก่อนเลยโอ้โหก็เด่นหน้าดูครับ กิน2คนนะครับแล้วก็ลูกด้วยนะแล้วก็ใส่นี่เยอะหน่อยหมู อ๋อ ประมาณขนาดนี้นะครับเนี่ยประมาณขนาดนี้นะ ใส่น้ำมันเพิ่มไปนิดนึงนะครับ เอาคะน้าลงไปครับ เอ้ย ไข่ทีนะเอาไข่ลงก่อนนะครับ ตอกไข่ไก่ใส่ลงไปเลยนะครับ2ใบ โอ้โห น้ำมันกระเด็นใส่แขนนะครับตอกไข่เข้าไปนะครับ รอไข่สุกสักนิดนะครับตีไข่รอไว้ก่อนเลย รวนไข่ก่อน เดี๋ยวรอให้ไข่มันเซ็ตตัวสักพักนะครับ แล้วค่อยเอาหมูลงมาคลุกกับไข่นะเดี๋ยวพอไข่เซ็ตตัวแล้วก็จะเอาหมูคลุกกับไข่นะครับ ใครที่แบบว่าอยากจะหัดทำกินอะไรกินนะครับทำแบบผมก็ได้นะ เดี๋ยวรอไข่เซ็ตตัวแป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆ ไข่กระเด็นติดกำแพงเลย นะครับ ผัดหมูเข้าไปนะครับรวมกับไข่ไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับ เราก็จะรวนไข่ให้มัน แห้งนะให้กระทะแห้งไปเลยนะครับไข่ยังเปียกอยู่นะ เสร็จแล้วก็ยังไงไข่ได้หรือยัง เส้นใหญ่ซื้อมาแค่ครึ่งโลนะครับก็เยอะมากเลยนะครับเส้นใหญ่ครึ่งโลนะครับ ไข่เริ่มสุกดี ใส่ลงไป ใส่ผักคะน้าลงไปนะครับผักคะน้าก็ปอกเอาเปลือกออกหน่อยก้านๆมันจะมีเปลือกนะครับเอาออกหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวมันแข็งนะ โอ้โห จะเร่งไฟสูงเลยก็ได้นะครับชั่วโมงนี้นะครับเอาให้ คะน้ามันสุกนะครับมันจะนิ่มๆนะ โอ้โหเดี๋ยวผมเร่งไฟสูงมาเลยดีกว่า ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง Guรีวิวด้วยนะครับขอบคุณนะครับทุก Subscribe ที่ซับมานะครับ แต่ตอนนี้ยอด Subscribe 591 คนนะครับโอ้โห ก็ยังสู้ครับก็ยังสู้อยู่ครับการเป็น YouTube ไม่รู้จะดังไม่ดังแต่ก็ยังสู้ครับ โอเคนะครับก็จะซื้อเส้นใหญ่มาครึ่งโล เราจะผัดเส้นใหญ่ลงไปเลยนะครับเดี๋ยวจะรอคะน้ามันสุกสักพักนึงก่อน ใจร่มๆไม่ต้องรีบครับ กำลังดีกำลังดีเคาะหน่อยแค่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  เคาะหน่อยเขาบอกว่าเคาะเตามันดูน่ากินนะฮะเราก็เลยต้องเคาะ เส้นใหญ่ลงไปเลยครับ เทให้หมดถุงครับครึ่งโลใส่ไปหมด ขูดนะครับเพราะว่าเส้นใหญ่มันจะติดกระทะนะขูดไปเรื่อยๆนะครับเอาด้ามเตาหลิวนะขูดกระทะไปเรื่อยๆนะครับ จะมีกลิ่นไหม้ของกระทะติดมาด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนกลัวว่าโอ้โหเดี๋ยวปรุงแล้วมันจะไหม้คลุกไม่ทันนะครับก็เบาไฟลงก่อนก็ได้นะครับ ผัดแล้วผมก็จะเบาไฟลงก่อนนะผมก็กลัวไม่ทันเหมือนกันนะผมก็เบาไฟเหมือนกันไม่ใช่ไม่เบานะครับ เบาก่อนแล้วก็ใส่ผงปรุงรสไปครับ1ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลสักหน่อยนะ รสชาติก็คือไม่ต้องอิงตามผมก็ได้นะครับเอาตามที่ทุกคนถนัดนะครับทุกคนชอบแบบไหนก็อิงตามนั้นนะครับ ใครชอบกินรสไหนก็อิงรสนั้นไปเลยนะครับไม่ต้องมาอิงตามผมนะอันนี้ผมทำเป็นดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะ ซอสฝาเขียวนะครับซอสเห็ดหอมนะครับ เป็นไปไม่ได้เลยถ้าจะไม่ใส่ ซีอิ๊วดำหมดยัง โอ้โหตายแล้วซีอิ๊วดำหมดครับทำถ่ายคลิปยังไงซีอิ๊วดำหมดนะครับ ใส่ไปครับใส่ไป เดี๋ยวค่อยวิ่งออกไปซื้อนะครับ ถ่ายคลิปยังไงครับซีอิ๊วหมด พริกไทยตาม เยอะๆหน่อยต้องฉุนพริกไทยนิดนึงครับ แล้วก็เร่งไฟขึ้นมาครับ คนคุเลคุเลคุเลเลย คนคุเลครับคุเลคุเลคุเลเข้าไปครับ ให้ซีอิ๊วดำมันทั่วนะครับถ้ายังไม่ทั่วก็เพิ่มไปนะครับ เพิ่มลงไปได้นะครับ ไม่ได้มีใครห้ามมาห้ามเพิ่มซีอิ๊วดำนะครับ เราต้องเพิ่มซีอิ๊วดำนะฮะมันไม่สุดนะมันไม่สุดนะ มันยังไม่สุดในรุ่นนะต้องเพิ่มแล้ว ขูดเข้าไปครับขูดเข้าไปขูดเข้าไปนะครับ มือบังกล้องหรือเปล่าโอ้โห ไม่เข้าใจตรงไหนบอกครับโหดโหดตอนนี้กำลังช่วงนี้โหด ขูดเข้าไปครับ เสร็จแล้ว ไม่ต้องชิมครับเราไม่ต้องไปชิมอะไรมันเยอะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ปรุงเครื่องปรุงอยู่ดีแหละครับ ผมเป็นคนที่กินอะไรชอบปรุงตลอดนะครับ กูเลกูเล โอ้โห เรียบร้อย ผัดซีอิ้วของเรานะครับตักใส่จานหล่อๆเลยนะครับนี่ ใช่ครับเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้เลยนะครับ ผัดซีอิ้วของเราทำกินกันภายในครอบครัวนะครับผัดยังไงก็ผัดไปครับเดี๋ยวปรุงทีหลังได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาตลอดนะครับโอ้โหขอบคุณครับสวัสดีครับเอ้าผัดซีอิ้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะลองกินให้ดูด้วยนะครับนั่งกินให้ดูเลย แต่วันนี้คลิปนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ
Guรีวิว